สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง อีสานบ้านนอกเฮาครับนายออฟครับ นี่ผมจะพามาเบิ่งนี่ครับ บ่อกบครับบ่ออนุบาลลูกอ๊อดจาก อิฐบล็อกประสานเนาะครับเนาะประสานเหลือใช้ ที่จริงมันก็บ่เหลือใช้ดอกครับ ซื้อมาว่าสิเฮ็ด เสาหน้าบ้านครับเมื่อประมาณหกปีที่แล้วครับ หกปีที่แล้วซื้อมาแม่ผมซื้อมาว่าสิใช้เป็นเสาหน้าบ้าน แต่มาบ่ได้ใช้ครับ ผมขอมานี่ประมาณสองปีแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นก็เลยให้เนาะ ใครก็เอาไว้ซื่อผมก็เลยขอเพิ่นมา นี่ครับ ง่ายๆเนาะเฮ็ด ผมว่ามันง่ายดีเนาะ เราบ่ได้ขุดบ่ได้หยังหลาย งามพร้อมครับ แต่แต่ถ้ามันมีอีกมันสิงามอยู่ครับถ้ามันสูงขึ้นกว่านี้มันสิดีกว่านี้ครับ แต่นี่มันต่ำโพด มันเบิดก่อนเนาะครับมีส่ำนี้ละ ไว้อนุบาลลูกอ๊อดเอาไว้เลี้ยงลูกฮวกครับ ผมก็ใส่ผ้าขึ้นมาสองก้อนเนี่ย ความสูงเนาะครับ ประมาณนี้ครับ สองก้อน นี่ก้อนที่สามครับ สามชั้น เอากระปูนะครับก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วครับ เลี้ยงแล้วเราเดี๋ยวความสูงเขาได้ก็ใส่ไผ่นี่ครับไผ่ยางมาครับ แล้วก็เอานี่ทับเทิงๆครับ ทับอีกชั้นหนึ่ง แล้วมีขึ้นอีกมาอีก จะดีเลยครับ อีกสองสาม อีกสองชั้นสามชั้น หวานสิแจ่มเลย แต่นี้ก็บ่เป็นหยังครับ อนุบาลเลี้ยงลูกอ๊อดซื่อๆครับ นี่บ่ได้พาเบิ่งกบพาเบิ่งหยังนะครับ พาเบิ่ง บ่อ ใหม่ที่ผมได้เฮ็ดขึ้นมาครับ ไว้เลี้ยงลูกอ๊อด อนุบาลลูกอ๊อด ว่ามันง่ายดีเนาะ อ่างน้ำใหญ่ๆเลยครับนี่ กับท่อระบาย เดี๋ยวผมเอาผสม ในบ่ออื่นนะครับ แล้วก็ยามนั้นเราก็เอา โตนมาลงนี่ ถ้าผสมในนี้บ่ได้ครับ มันต่ำโพด กบมันสิออก ง่ายดีเนาะครับ บ่คือบ่อแบบอื่น แบบขุดเอา ขุดเอาแล้วเอาผ้ายางไปปู ยากเนาะครับ เมื่อย แต่ถ้าสิให้ซื้อมาเฮ็ดน่ะ ก็คิดยากอยู่ครับ มันแพง เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าก้อนละเท่าใดแล้ว แต่กี้ แม่ผมซื้อก้อนละประมาณสิบบาทพู้นบ่ หกปีที่แล้วครับ หกเจ็ดปีพู้นล่ะ มีหยังหลายครับมื้อนี้ คลิปนี้ก็มาถ่ายบ่อจากบล็อกประสานให้เบิ่งเนาะ เพิ่มบ่อขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งแล้วครับ ข้างบนก็มีอีกบ่อหนึ่ง สองบ่อ สามบ่อ เลี้ยงลงไปบาดนี้ครับ มีหยังหลายครับมื้อนี้ ถ่ายนี่ให้เบิ่ง พ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อๆไป สวัสดีครับผม